สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Talk About Kids นะคะ วันนี้วันวาเลนไทน์ค่ะ เชื่อว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านเตรียมของขวัญดี ๆสำหรับคุณผู้ชมคนที่คุณผู้ชมรักแล้วนะ แต่ว่าอย่าคิดแต่ว่าให้ลูกหรือแฟนของเราเท่านั้น อย่าลืมคิดเผื่อถึงคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายด้วยนะคะ ความรักสามารถเกิดขึ้นได้รอบ ๆ ตัวเราเนี่ยแหละค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เราคุยกันต่อนะคะสำหรับเรื่องราวเกี่ยวข้องกับลูกวัยคิสค่ะ ทุกเรื่องทุกราวเราคุยกันที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของสุขภาพพัฒนาการการเรียนรู้เจอกันเป็นประจำค่ะตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้แหละค่ะบ่ายโมงตรงทาง Raklukefamilychannel กับดิฉันแอนทวีรัตน์จิและดิลกนะคะและอย่างที่บอกวันนี้วันวาเลนไทน์ค่ะ เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านจะมีของขวัญสุดพิเศษให้กับคนที่รักนะคะ แต่จริงๆแล้วเรื่องของความรักเราสามารถแชร์และก็บอกต่อกันได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง 365 วันต่อปีนะคะไม่จำเป็นต้องรอวันนี้วันเดียวค่ะและที่สำคัญอย่าลืมนึกถึงนะคะผู้สูงอายุที่บ้านด้วยนะคะนอกเหนือจากคนรักของเรารวมถึงลูกนะคะเอาละค่ะยังไงก็ตามผู้ชมยังสามารถแชร์ความคิดเห็นกันได้ 2 ช่องทาง SMS 4 1119 412 3302 นะคะ แล้วก็เบอร์โทรค่ะ 028318493 นะคะคำถามค่ะที่จะถามไว้ตั้งแต่ต้นรายการค่ะ ถามว่าคุณผู้ชมมีเทคนิคในการสร้างสมาธิให้กับคุณลูกได้อย่างไร เทคนิคไหนวิธีใดนะ เพราะวันนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างสมาธิด้วยนะคะ แชร์กันเข้ามานะคะ2ช่องทางย้ำอีกครั้ง SMS ค่ะ 4123302 แล้วก็เบอร์โทร 028318493 เชื่อว่าไอเดียความสามารถของคุณผู้ชมนะคะในการฝึกสมาธิให้กับคุณลูกจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมท่านอื่นด้วยวันนี้ผู้โชคดี 2 ท่านด้วยกันนะคะจะได้รับไปเลยค่ะแจ็คเก็ตน่ารักน่ารักจากโอวัลตินสมาร์ทนะคะท่านละ 1 รางวัลด้วยกันวันนี้เราแจกกัน 2 ท่านค่ะ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะว่าแขกรับเชิญของเราที่มีความสามารถพิเศษจะเป็นใครในช่วงของ Kids Talent ค่ะ
สนับสนุนโดย
โอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลา ขนาดใหม่ใหญ่กว่า 180 มิลลิลิตร ดื่มทุกวัน ฉลาดสดใสแข็งแรง
อย่างที่เกริ่นไปค่ะวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะเป็นหนุ่มน้อยค่ะมีความสามารถโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสามารถพิเศษเรื่องของกีฬาสแต็กนะคะ แมสแต็กคืออะไรนะคะ ถ้าคุณผู้ชมคุ้นเคยกันนะคะ อะไรที่มันเป็นแก้วๆ แล้วเขาก็ทำท่าปั๊บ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 พอจะนึกภาพออกแล้วใช่ไหมคะ กีฬานี้ต้องอาศัยสมาธิสูงค่ะ เพราะว่าความเร็วมักจะมาคู่กับสมาธิ อะไรก็ตามที่เร็วมากๆ ยิ่งต้องมีสมาธิตั้งมั่นในการทำสิ่งนั้นให้สำเร็จนะคะ กีฬาสแต็กก็เป็นสิ่งที่เด็กๆค่อนข้างที่จะโปรดปรานเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่ามันได้ทั้งเรื่องของความเร็ว ความเร้าใจ ความสนุกและที่สำคัญนะคะ ฝึกน้ำใจนักกีฬาด้วย แต่ว่าประโยชน์อื่นๆจะมีอีกหรือไม่ เดี๋ยวเรามาคุยกับแขกรับเชิญของเราค่ะ ทางด้านของน้องตาต้านะคะ เด็กชายสุทธินันท์สุยนันท์นะคะ มาพร้อมกับคุณแม่เกียงค่ะ คุณกชพรแซ่เตียค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพร้อมกันเลยนะคะ คุณแม่คุณลูก แต่จะขอบอกค่ะว่ารางวัลที่น้องตาต้าได้นี่พี่แอนเห็น โอ้โห ทั้งเหรียญ ทั้งถ้วย ทั้งใบประกาศนียบัตรนี่เต็มโต๊ะเลยแสดงว่าผ่านหลายเวทีแล้วใช่ไหมคุณแม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตาต้าเป็นไงครับ ผ่านกี่เวทีแล้วครับจำได้ไหม <laughs> จำไม่ได้
เยอะมาก
เยอะมาก ไหนแนะนำตัวเองหน่อย ตอนนี้อายุเท่าไหร่เรียนอยู่ชั้นไหน โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนโสมาภานวมินทร์ครับ
ครับผมเรียนอยู่ชั้น
อายุ 9 ปีครับป.3/5
อ๋อป.3/5 กีฬาที่เรามาคุยวันนี้คือกีฬาสแต็ก
ครับ
ถูกต้องไหมครับ ชอบไหม
ชอบครับ
สนุกไหม ทำไมถึงชอบอ่ะ บอกพี่แอนได้ไหม มันยังไง เผื่อคุณผู้ชมท่านอื่นดูอยู่ เอ้ย น้องตาต้าชอบแล้วเผื่อนี่มันน่าจะสนุกยังไง เผื่อลูกเราจะได้ชอบด้วย
มันก็เล่นไปเรื่อย
เพลินดี ถูกไหม มันท้าทายกับตัวเองเนาะ คุณแม่เล่นเป็นไหมคะ
ไม่เป็นค่ะ
<laughs> คุณลูกนี่คว้ารางวัลมาขนาดนี้นี่เคยสอนคุณแม่ไหมตาต้า
ไม่เคยค่ะ
<laughs> นะอ่ะก็ขอเท้าความกันนิดนึงค่ะสำหรับกีฬาสแต็กนะคะไปเริ่มต้นกับกีฬานี้ได้ยังไงคะ
อ๋อทางโรงเรียนค่ะ
ค่ะ
ก็ มีชมรมสแต็กอยู่ที่โรงเรียนนะคะ
อ๋อมีชมรมเลยเหรอ
ค่ะ
เก๋ดีจัง
ก็เลยเข้าชมรมค่ะ
ค่ะ แล้วนานแล้วหรือยังคะเข้าชมรมนี้
แล้ว นานแล้วค่ะตั้งแต่ป.1แล้วค่ะคือว่าน้องชอบตอนนี้อยู่ป .3 ก็เล่นมา3
ตอนนี้ ป .3
ปีแล้วค่ะ
คือชมรมนี้คือเข้าโดยสมัครใจ
สมัครใจ
ใช่ไหมตาต้าเลือกจะเข้าสแต็กถูกไหมครับก่อนเข้าชมรมเราไปเห็นรุ่นพี่เราเล่นเหรอเราถึงอยากเล่นบ้าง
ครับ ครับ
มันประทับใจที่มันดูเท่มากเลยเนาะ <laughs> อ่ะแล้วทีนี้พอเริ่มเข้าชมรมใหม่ๆคุณแม่เห็นพัฒนาการเขาบ้างไหมคะว่าเป็นยังไงบ้างในแต่ละ
ก็จากเล่นช้าๆค่ะตอนหลังก็เร็วมากเลยค่ะ
ค่ะ เร็วมากเลยฮะเพราะว่าเขาได้แชมป์มาด้วยนี่เนาะ
ค่ะ ค่ะก็ไปแข่งตามห้างหรือตามโรงเรียนนะคะ
ค่ะ คือเห็นบอกว่าใหม่ๆนี่กลับไปเล่นที่โรงเรียนแล้วมาตื้อคุณแม่ขอซื้อแก้ว
ค่ะ
คุณแม่รู้เรื่องเกี่ยวกับแก้วสแต็กไหมเอาจริงๆในความเป็นจริงของเราหลายๆคนนี่ก็อาจจะแบบว่าเอ้ยแก้วสแต็กคืออะไรแก้วเหมือนแก้วน้ำดื่มหรือเปล่า
อืม
ใหม่ๆเราอาจจะคิดอย่างนั้นนะถ้าไม่รู้จักมาก่อน แล้วคุณแม่ไปหาซื้อให้ที่ไหนคะยังไงเอ่ย
ตามห้างค่ะห้างแฟชั่นนะคะก็พาลูกไปเดินแล้วก็เขาจะมีบูธขายอะค่ะ
ค่ะ
ก็เลย ให้ลูกเลือกอะมันจะมีหลายสีมากเลยนะคะ ลูกก็จะเลือกแต่สีที่เราชอบ แล้วก็มีการลงทะเบียนด้วยนะคะ
อือ ค่ะ
ถ้าของแท้ต้องมีลงทะเบียนค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวนะซื้อแก้วนี่ต้องลงทะเบียนด้วยเหรอ
ค่ะลงทะเบียนเผื่อเวลามีการแข่งขันเราต้องไปแข่งไงคะ
อ๋อคือไหนๆคุณมาซื้อละ ลงทะเบียนเห็นว่าลงทะเบียนไว้เดี๋ยวมีข่าวเกี่ยวกับการแข่งขันไปลองแข่งด้วยคือเขาเปิดเวทีไว้ให้ลอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าแก้วพวกนี้มีทั้งของที่เขาเรียกผ่านมาตรฐาน
ค่ะใช่ค่ะใช่
ถูกไหมคะกับของที่เขาทำขึ้นมาเพื่อให้ลองเล่นเล่นเล่นธรรมดา
ค่ะ
เรื่องของมาตรฐานก็สำคัญนะเพราะว่าตัวแก้ว stack แต่ละแก้วเนี่ยมันจะมีน้ำหนักที่เหมาะสมของเขาที่เขาทำขึ้นมาเพราะว่าการขยับเคลื่อนไหวปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยมันต้องมีการคิดคำนวณเรื่องน้ำหนักที่เหมาะสมละ
ค่ะ
ว่าเท่าไหร่ถึงเหมาะสมถูกต้องไหมครับ
ครับ
ตอนเราไปเรียนใหม่ๆครูก็สอนอะไรอ่ะ บอกพี่อันหน่อย
ครูก็ให้เล่นไปเรื่อยๆ
ให้เล่นเรื่อยๆเหรอ แล้วมันสนุกเหรอเล่นใหม่ๆก็แค่คว่ำแก้วนะ มันต้องมีเทคนิคอะไรไหมให้เล่นเก่ง
ผมดูเพื่อนแล้วก็เล่นตาม
ๆครับ โอ้ดูเพื่อนแล้วก็เล่นตามหลังๆเล่นตามไปเล่นตามมาได้รางวัลมา
ค่ะ
รางวัลที่ใหญ่ที่สุดที่ได้รับมาคือรางวัลอะไรครับ
ไซเคิลครับ
คือยังไงอะ รางวัลที่หนึ่ง
คือ ไซเคิลแล้วก็363 333
มันคือสูตรเลขใช่ไหม <laughs> ยังไง คือรูปแบบของการเล่น stack ถูกต้องไหมคะการเล่น stack เนี่ยมันจะมีเป็น pattern หรือรูปแบบของมันแล้วก็จะมีการแข่งขันในแต่ละรูปแบบ
ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหมในแต่ สไตล์ของเขามีอะไรนะ cycle ถูกไหมคะ
ค่ะ
cycle นี่ยากสุดไหม
ยากสุด
ยากสุดแล้วก็มีอะไรนะ333 363แล้วก็333ถูกต้องไหมอะไรง่ายสุด
363 333 333
333แล้วก็363แล้วก็ cycle ตามลำดับพวก333ก็จะมีการแข่งจนกว่าจะได้ที่1ของ333ถูกไหม
ครับ
แล้วก็363แข่งกันก็จะมีที่1ของ363แล้วก็ cycle ก็จะแข่งกันจนได้ที่1ของ cycle
ไซเคิล
แล้วเราก็ได้ที่1ของ cycle มาเป็นการแข่งที่ไหนยังไงครับบอกชื่อรางวัลได้ไหมครับ
รางวัลก็แข่งที่อัสสัมชัญธนบุรี
ครับผม เมื่อไหร่นานหรือยัง
นานแล้วครับ
คืออันโน้นนะคะ
ตัวนี้
ค่ะตัวใหญ่
คุณผู้ชมเห็นไหมคะแดงๆที่มี3ถ้วยเป็นถ้วย stack อยู่ตรงนี้เลยเหรอ
ค่ะ
โอ้เป็นดีไซน์สำหรับ stack โดยตรงขอพี่แอนอ่านชื่อรางวัลนะคะ <coughs> รางวัลชนะเลิศประเภทบุคคล cycle ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1การแข่งขัน Extract Competition 2010 นะคะก็ไปแข่งกันที่อัสสัมชัญธนบุรีตอนนั้นเดี๋ยวนะ
อันนี้ปหนึ่งเองค่ะ
ป .1 แสดงเพิ่งเรียนป
ปหนึ่ง
.1 ก็ได้รางวัลเลยเหรอ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห เร็วใช้ได้เลยทีเดียวนานแค่ไหนคะคือผมระยะไม่กี่เดือนเลยเหรอ
ค่ะไม่กี่เดือนคุณครู ลัคนานะคะครูตุ้มเขาก็จะพาไปแข่ง
ค่ะ อือหือ
ทุกครั้งที่เวลามีการแข่งขันค่ะ
อืม ไปกับเพื่อนเยอะไหมครับ
เยอะครับ
ตื่นเต้นไหมเวลาไปแข่ง แสดงว่าเราไปแข่งครั้งแรกนี่เราได้รางวัลอะไรมาไหมครั้งแรกเลย
ครั้งแรกไม่ได้เลย
ครั้งแรกก็ไม่ได้
<laughs> คุณแม่ไปลุ้นด้วยไหมคะ
ลุ้นค่ะแข่งที่ห้างแฟชั่น
อ๋อเป็นไง
ก็ไม่ได้ค่ะ
ไปมันตื่นเต้นใช่ไหม
ค่ะน้องเพิ่งแบบหัดแรกๆอะค่ะ
อืมปหนึ่งด้วย
ค่ะแรกๆ
แล้วเราเวลาเราตื่นเต้นเรามีวิธีทำให้เราหายตื่นเต้นไหมครับ
ผมก็ หลับตา ตอนจะแข่งก็หลับตา
ครับผม
แล้ว เวลาแข่งก็ตั้งสมาธิ
โอ้โหหลับตาอย่างนี้เหรอ แล้วทำยังไงต่อหายใจลึกๆหรือเปล่า
ครับ
แล้วมันก็ทำให้เราหายตื่นเต้นได้บ้าง
ครับ
หลังจากนั้นก็คว้ารางวัลมามากมายนะเวทีแรกไม่ได้
ค่ะ
เวทีที่สองแล้วคะคุณแม่ พอจะคว้าอะไรมาได้ไหมครั้งที่สองพอจะจำได้ไหมคะ
ก็มีก็ ห้างก็หลายที่อะค่ะไอแฟชั่นมี2ครั้งอะค่ะ
ค่ะ
ครั้งที่2ก็ได้แต่พวกประกาศนียบัตรอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อก็คือเราค่อยๆเก็บมาเก็บมาเก็บมา
ค่ะแล้วบางครั้งก็เหรียญใช่ไหมคะ
ครั้งแรกที่ลูกเราพลาดไปเนี่ยคือมีเด็กหลายๆคนนะพอเขาแข่งครั้งแรกแล้วก็แพ้ไปแล้วเนี่ยก็อาจจะมีความรู้สึกว่าท้อแท้เราไม่เก่งเราไม่ไหวแล้วทำยังไงให้ลูกของเราเนี่ยหายท้อแท้และพร้อมที่จะเฮ้ยกลับมาฝึกใหม่ดีกว่าเดี๋ยวคราวหน้าไปลงใหม่ดูซิว่าคราวหน้าเนี่ยเราจะเก่งขึ้นหรือเปล่าคุณแม่มีวิธียังไงที่จะพูดกับเขาครั้งแรกที่เขาแพ้ไปอย่างเงี้ย
ก็บอกเขาว่าไม่เป็นไรหรอกลูกเดี๋ยวคราวหน้าก็ ยังมีโอกาสอีกใช่ไหมคะทีนี้เขาก็
อืม
ไปโรงเรียนคุณครูโค้ชเขาก็สอนให้น้อง ทำสถิติที่ดีกว่านี้ได้ใช่ไหมคะน้องเขาก็เลย
ค่ะ
ตั้งเป้าหมายว่าต้องทำให้ได้เพื่อพ่อแม่ค่ะ
อ๋อคือเราก็แบบไม่ได้กดดันนะเนอะ
ไม่ได้กดดันค่ะ
บอกเอาไปค่อยๆฝึกไปตอนครั้งแรกนี่จำได้ไหมที่เราไม่ได้รางวัลอะไรเลยอะ
จำได้
รู้สึกยังไงมั่ง
เฉยๆ
โอ้โหชิวๆ
โอ้เฉยๆค่ะ
<laughs> แสดงว่า เขาไม่ได้คาดหวังกับมัน เขาสนุกกับกีฬาที่เขาทำ
ค่ะเขาสนุกเพราะว่ามีเด็กคนอื่นก็ร้องไห้กันนะคะแต่ตาต้าไม่ค่ะค่ะ
อืมแต่ตาต้าไม่ร้อง อันนี้คือสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าถ้าเราให้ลูกเรารู้สึกกดดันกับผลลัพธ์ของสิ่งที่เขาทำอยู่อย่างเช่นว่าจะแข่งอ่ะหวังว่าจะได้ถ้วยรางวัลหวังว่าจะได้รางวัลที่1 2หรือ3อย่างน้อยต้องได้รางวัลอะไรกลับมาบ้างอ่ะมันจะทำให้เขากดดันและเครียดสมาธิมันอาจจะเกิดได้ยากแต่ขณะเดียวกันให้เขารู้สึกกับสนุกกับสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เดี๋ยวเขาจะเต็มที่กับมันเองพอมันเต็มที่เนี่ยเดี๋ยวผลมันก็จะออกมาได้ดั่งใจเขาหรือถึงแม้ผลไม่ได้ดั่งใจออกมาเขาก็จะไม่เสียใจมากเพราะเขาแค่ต้องการความสนุก ผลประโยชน์ต่างๆที่เกิดขึ้นนอกเหนือจากรางวัลที่ได้นะคะความสัมพันธ์กับเพื่อนการได้ฝึกฝนตัวเองความอดทนการได้โชว์ในที่สาธารณะประโยชน์มากมายอย่าคิดไปหวังแต่เรื่องของรางวัลที่จะได้อย่างเดียวนะคะเพราะว่าจริงๆประโยชน์มันอยู่ระหว่างทางที่เขากำลังทำอยู่เยอะแยะมากมายไม่ใช่ปลายทางอย่างเดียวนะคะเอาละค่ะพอจะรู้จักน้องตาต้าพอสมควรแล้วนะเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อที่น้องตาต้าบอก333
ค่ะ ค่ะ
363 Cycle แหมจริงๆเขาเล่นกันยังไงเดี๋ยวให้น้องตาต้าสอนพี่แอนด้วยเนาะช่วงหน้าค่ะสักครู่ค่ะ
มาพี่ช่วย
เติมพลังสมองกันหน่อย
โอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลา ขนาดใหม่ใหญ่กว่า 180 มิลลิลิตร ดื่มทุกวันฉลาดสดใสแข็งแรง
มกราคมนี้พบสุดยอดช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้สำหรับเด็กและครอบครัวกับ Kidscovery 4-6 โมงเย็น 4 โมงเย็นเสริมทักษะการเรียนรู้ด้านต่างๆ ทั้งภาษา คณิต วิทย์ ให้หนูวัยคิดด้วยการ์ตูนคุณภาพ 4 โมงครึ่งเสริมความคิดและจินตนาการให้โลดแล่นไปกับ 2 รายการใหม่ที่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพกับ Food Fit Fun และครูติดล้อ
คุณติดล้อคืออะไรอ่ะ ไม่รู้จัก รู้จักอะไร รู้จักใคร ดูเด็กหรอ
5 โมงเย็นพ่อแม่เด็กวัยคิดห้ามพลาดกับ Talk About Kids ครบเครื่องเรื่องการเรียนรู้ของลูก
ขนมชั้น
ขนมชั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เย้
พลาดไม่ได้ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ 4-6 โมงเย็นกับ Kidscovery ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของครอบครัว โดย Raklukefamilychannel
นี่คือการศัลยกรรมม้าเล็กๆ น้อยๆ ม้าหัวใหม่ทรงจรวด เขียนไวขึ้นคล่องขึ้น ปากกาตราม้า
ก่อนอาบน้ำให้ลูกทุกครั้งต้องมั่นใจว่าน้ำมีความอุ่นพอเหมาะ
ครับ
ปิดหูลูกทุกครั้งเพราะถ้าน้ำเข้าหูจะเป็นอันตราย
ครับ
สบู่เหลวที่ใช้ก็ต้องอ่อนโยนเป็นพิเศษ เหมือนดีนี่เพียว Head and Body เพราะมีน้ำแร่